โอ้โห ทุกคนเบ็ดหัก จุย โอ้โห หลุดเลยครับ ขอให้ติดเถอะนะ โอ้โห มาแล้ว ยังอยู่ด้วยครับ โอ้ คิดถูกที่ซ้ำหมายเดิม จุงกระ อเมบาปนกรุ๊ปเนี่ยครับผม สวัสดีครับผม เช้านี้มากู้เบ็ดครับ เมื่อวานฝนตกหนักนะฮะ ก็พาฝนมาใส่นะครับผม ก็ไม่ได้แน่นอนไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าฝนตกนะครับผม เช้านี้ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ใส่เบ็ดไว้ 12 คัน ได้ 12 คันนะครับ เท่ากับเมื่อวานก่อนนู่นเลย เมื่อวานเลยที่ว่าใส่เบ็ดนะครับ เขียดมันมีหาน้อยออกน้อยพี่น้อง มันอยู่ตามป่าข้าวเงี้ย ที่เขาหว่านแล้ว ลงไปจับไม่ได้ครับ เหยียบต้นข้าวเขานะครับ ขี่ได้ตามทางกัน เมื่อคืนก็ไปจับมาเหมือนกัน แต่ตัวเล็กครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปใส่หมายคลองเหมือนเดิมแต่อีกหมายหนึ่ง ส่วนวันนี้เราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ไปครับผม บรรยากาศยามเช้าครับวันนี้น่าจะมีฝนตกอีกนะครับ ไปดูครับผม สดชื่น เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โห คันแรกเงียบกิ๊บ เบ็ดตั้งนะครับผม ไอช่อนไม่อยู่แล้ว อยู่เหมือนเดิมครับ ปลายังไม่ออกจากคลองดีเหรอ น้ำมันยังไม่ขังนะ ดูดิ ฝนตกมา มันแล้งมาตั้งอาทิตย์หนึ่งอะ มาปุ๊บ โอ้โห มีแค่นิดหน่อยครับ ไม่ติดครับผม แต่เหยื่อหมด เดี๋ยวจะกู้เลยนะครับ อันนี้ก็เหยื่อหมดครับผม กินแต่ไม่ติด กินแต่ไม่ติด ชึบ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 ตรงนี้นะ โอ้โห ทุกคนเบ็ดหัก จุย โอ้โห หลุดเลยครับ ป๊อด ดึงจนหักเลยครับผม โอ้โห เสียดายที่ โอ้ อะไรกินครับผม ป๊อด หักเลยฮะ ต่อครับ ไม่น่าหลุดเลย เสียดายครับ อยู่เหมือนเดิม กับคลองครับ อยู่เหมือนเดิม ยังครับยัง แต้มแรกยังไม่มาครับ พื้นที่มันกว้างวะลำป่าไม่ค่อยมีหรือยังไง อยู่เหมือนเดิมครับ ไม่กินไม่อะไรเลย โอ้ ไม่กินเลยครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนเดิม เดี๋ยวจะเขียดครับผม เดี๋ยวกู้เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งครับ ไปดูเบ็ดอีกฝั่งหนึ่งครับผม อีกที่หนึ่ง ใส่อีกหมายหนึ่งไว้ครับผมไปดูว่าจะหมานหรือเปล่า ชึบชึบโอ้ ตอนน้ำท่วมนี่ปลาขึ้นเยอะมากครับผม ตอนน้ำฝนตกน้ำท่วมตอนแรกครับ เป็นฝายนะครับ ชึบ โอ้ บรรยากาศดีสุดๆเลย อากาศออกจะเย็นๆครับ โอ้โห ชวบชวบ สดชื่น สดชื่นสุดๆเลย ชวบชวบ ทางเลี้ยว มองซ้ายมองขวาครับอันตรายครับ ขวาว่างซ้ายก็ว่าง ไป โอ้ ไปตกปลา <laughs> คันเบ็ดสองอันออกไปแต่เช้าเลย ออกหมายแต่เช้าเลย สุดยอด นี่คลองนี้ครับ เดี๋ยวผมไปลุ้นตรงนู้นก่อนดีกว่า ไปลุ้นคันสุดท้ายครับตรงนี้สองคันนะพี่น้อง วานเขียดมันมีน้อยครับ น่าจะแถวนี้นะผมใส่ไป น่าจะแถวนี้ ขอให้มันหมาน ขอให้มันหมาน โอ้ยไม่ติดเลยครับผม ปลาไม่เข้าเลยครับ ปลามันขึ้นยุบยับยุบยับไม่รู้ปลาอะไร มา คันนี้อีกหนึ่งคัน ตรงนี้แหละที่หลุดครับผม คราวที่แล้วพันยุ่ยเยอะเลย เบ็ดจมน้ำนะครับแต่ว่าไม่ติด มาคราวนี้จะได้ไหมซ้ำรอยเดิมครับ ขอให้ติดเถอะนะ โอ้โห มาแล้วยังอยู่ด้วยครับ โอ้คิดถูกที่ซ้ำหมายเดิม นี่ครับผม สุดจัดสุดจัดเบ็ดโค้งโอ้โหมาแล้วนึกว่าจะแห้วซะแล้วนึกว่าจะไม่มีอะไร FC ดูครับ โอ้โหเหมือนไซส์ใหญ่ด้วยนะทุกคน โอ้ยดึงครับเดี๋ยวหลุดครับ โอ้ เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวหลุดอีก โอ้ สวยสวยสวย มาแล้วเต็มได้ครับผม ของเช้านี้ครับ นี่ ขนาดพี่น้องมาแล้ว สวยครับสวย ไม่มีลูกคอกนะผมดูแล้วไม่เห็นลูกคอก เดี๋ยวพาไปดูอีกรอบนึงถ้าเป็นปลาลูกคอกผมจะปล่อยเลยนะ แบบนี้ปล่อยได้ครับเพราะว่ามัน ไม่ได้เกี่ยวลึกนะครับเกี่ยวแค่ปาก เนี่ยถ้ามีลูกคอก ถ้าเป็นปลาลูกคอกมันจะมี อันนี้อยู่อันนี้น่าลูกคอกน่าจะโตแล้ว ผมหอมนะครับ ฮะ มาแล้วมาแล้วครับผม ผมบอกว่านี่ของจริงนี่ของแท้ โอ้ทำรถกรวดครับ นี่ครับผม แต้มแรก ของวันนี้ครับของคลิปนี้ครับผม เสียดายอีกคันนึงเบ็ดหักครับผมเอาไม่อยู่ นะครับ ไม่รู้ว่าอะไรกินตีเป็นปลาไปก่อนนะ <laughs> มันไม่อยู่เนาะอ่ะหมานๆครับผม เอาละ มานโอ้โหสุดจัดสุดจัด เอาละโอเคพี่น้องก็ ลาไปกับเช้านี้ปลาหนึ่งแต้มนะครับผมใส่เบ็ด12คัน ได้มาแต้มหนึ่งเมื่อวานก็12คันได้มาแต้มหนึ่งนะครับ ได้2แต้มแต่หลุดแต้มหนึ่งนะครับอันนี้ก็ มีสิทธิ์ได้2แต้มแต่หลุดแต้มหนึ่งแต่ไม่เห็นตัวเท่านั้นเองไม่รู้ว่าอะไรกิน เอาละครับผมเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยครับผมนะฮะ เดี๋ยวคืนนี้ จะออกหาจับเขียดเหมือนเดิมนะครับผมเอาไว้ใส่เบ็ดนะครับผมก็เดี๋ยวมีเขียดอยู่ในนี้อยู่ประมาณ10 กว่าตัวเดี๋ยวก็จะมาใส่เหมือนเดิมเนี่ยฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหมานเหมือนวันนี้หรือเปล่านะครับผมไปเดี๋ยวคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับผมฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยครับสวัสดีครับ ผมครับผมไป